สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งนึงนะครับช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ วันนี้โอกาสดีครับเช้าขึ้นมาจะขอแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักว่านเศรษฐี รวยไม่เลิกแล้วก็ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์หรือว่าว่านเศรษฐีขอดทรัพย์นะครับ ทั้งสองว่านนี้นะครับโดยความเชื่อแล้ว เป็นว่านแห่งความร่ำรวยครับ ผู้ที่ปลูกไว้มักจะเป็นเศรษฐีครับ เชื่อกันว่าจะส่งเสริมให้กับ ทุกท่าน ที่ปลูก ว่านสองชนิดนี้ ให้มีแต่ความร่ำรวยความมั่งคั่ง โดยเฉพาะว่านเศรษฐี รวยไม่เลิกนะครับ ว่านชนิดนี้ นิยมปลูกไว้ในบ้าน หรือว่าในร้านค้าวางไว้ในที่สำนักงานก็ได้นะครับ คุณสมบัติเด่นของเขาอีกอย่างนึงก็คือ ฟอกอากาศได้ด้วย โดยเฉพาะเมื่อเขาออกดอกก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ที่จะทำให้ กิจการงาน รุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ มีแต่ความร่ำรวย
อีกชนิดหนึ่งครับ
happy happy อยู่ข้างกันเป็นว่านเศรษฐีเหมือนกันครับก็คือเศรษฐีกอบทรัพย์หรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์ครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบเรียวยาว สวยมั่นคง เป็นสัญลักษณ์ของความ มั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันครับ แต่เด่นก็คือ เป็นเศรษฐีขอดทรัพย์ เมื่อหาทรัพย์มาได้ทรัพย์นั้นก็จะอยู่กับเรา ถ้าเราปลูกว่านเศรษฐีขอดทรัพย์นี้ไว้ เก็บได้ทุกบาททุกสตางค์ครับร่ำรวยไม่เลิกครับ บ้านไหนมี เศรษฐี รวยไม่เลิกแล้วก็เศรษฐีขอดทรัพย์หรือกอบทรัพย์นี้ ครบสูตรครับ หามาได้เก็บได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือว่านสิริมงคลของเราครับวันนี้นำเสนอว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกแล้วก็เศรษฐีขอบทรัพย์ ให้กับทุกท่านได้ชื่นชมด้วย อย่าลืมนะครับ หามาปลูกประจำบ้าน จะเป็นสิริมงคล เศรษฐีรวยไม่เลิกและก็เศรษฐีกอบทรัพย์ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ